ໂລ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງລຸງປ້ານ້າອາ FC ເໝິດທຸກคนเลยเนาะสบายดีอีกเทื่อนึง ตอนนี้กาสาวฟาร์มกับน้องเมกิ้งกะนั่งอยู่นอกบ้านเนาะเฮามาเฮ็ดหยังน้องเมกิ้ง
มาเฮ็ดข้าวต้มสาลี
ข้าวต้มสาลีเนาะหรือว่าสิเอิ้นแนวได้ดีวะกะอาจสิแม่นข้าวต้มหั่นแหละเนาะพี่น้องนี่เลย อันนี้นี่ก็คือจะมาเบิ่งดูเมกิ้งอันนี้นี่ก็คือสาลีเนาะสาลีที่เขาจะเอาให้มาเนาะ ก็พากันแกะเปลือกออกแล้วก็มาเฮ็ดเป็นข้าวต้มเนาะห่อใบตองเนาะพี่น้องเบิ่งพ่มซาฟาร์มกันยุ่งยุ่งโอเคเนาะเดี๋ยวเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะทุกคน เอ้ยพี่น้องเบิ่งสาลีเนาะสาลีแก่กับประมาณนี้แหละพี่น้องกำลังงามนี่เฮาก็มีสมาชิกเพิ่มมาอีกคนนึงนี่ สบายดีเมกิ้งสบายดีเด้
สบายดี
สบายดีทุกคนเว้าดู
สบายดีทุกคน
มื้อนี้น้องไนกิ้งว่าเบิ่งมื้อนี้น้องไนกิ้ง
มื้อนี้น้องไนกิ้ง
สิพาลุงป้า
สิพาลุงป้า
นาอา
นาอา
มาเฮ็ดข้าวต้มกับลูก
มาเฮ็ดข้าวต้มกับลูก
มาเด้อเฮ็ดนำกัน
มาเด้อที่นำกัน
เว้าดังๆเด้
นำกันเด้อ
<laughs> โอเคนะพี่น้อง นี่กำลังสิสอนน้องเว้าภาษาลาวอยู่เนาะน้องเพิ่นก็ไปโรงเรียนแต่อาทิตย์หนึงล่ะพี่น้อง
จ้า
กิ้งจะไปโรงเรียนแล้วบ่
ไป
เจ้าเขียนชื่อตัวเองเป็นละบ่
เป็น
เจ้าชื่อหยัง
เราไปโรงเรียน
เจ้าชื่อหยัง
ไปโรงเรียน
อ้าวบ่ได้ไปโรงเรียนถามว่าเจ้าชื่อหยัง
นายกิ้ง
ชื่อไหนกิ้งฮู้แล้วนะพี่น้องเบิ่งสำหรับผู้ใดที่ติดตามซาฟาร์มทางช็อตเนาะก็สิเห็นว่าน้องเพิ่นยังตอบบ่เป็นเนาะมื้อนั้นที่ซาฟาร์มถามส่วนมื้อนี้น้องเพิ่นก็สร้างเว้าแล้วพี่น้อง นี่เลยพี่น้องเนาะน้องในกิ้งเพิ่นก็เป็นคนแกะส่วนเอื้อยก็เป็นคนทู่มาเฮ็ดข้าวต้มเนาะพี่น้องซาฟาร์มก็สิแกะเปลือกคือกัน มีกำลังใจช่วยแล้วไม่กิ้งนี่คนมายืนให้กำลังใจนี่นะ
เนาะ
เว้าภาษาลาวติเจะเว้าหยังเว้าภาษาลาว
ภาษาลาว
<laughs> โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ซาฟาร์มก็ให้น้องเหมยกิ้งเพิ่นเป็นคนทู่ก่อนเนาะเดี๋ยวก็สิได้เปลี่ยนกันเพราะว่าสาลี่มันแก่แล้วมันทู่ยากเนาะพี่น้องต้องได้ใส่แห้งหลาย เป็นจังได้น้องเหมยกิ้งความรู้สึก
เจ็บแขน
เจ็บแขน ทู่แล้วเราไปเฮ็ดแนวใดนี่ คล้ายๆกับเครื่องบดเนาะอันนี้ เฮ็ดจังใดต่อ
ทู่เดี๋ยวเราก็ไปเอาขึ้นให้มันเปียกนิดนึงแล้วก็ห่อด้วยใบตองแล้วก็เอาไปนึ่งใส่น้ำตาลใส่อันนี้ก็
เอาไป ผสมน้ำมะ เฮ็ดแนวใด
คันสาลีแห้งเกินก็ไปผสมน้ำคันสาลีบ่แห้งแล้วก็ห่อ คนเดี๋ยวให้มันเปียกแล้วห่อได้เลย แต่ว่าบ่ต้องให้มันเป็นน้ำ
ห่อได้เลยเนาะ ต้องให้มันเปียกๆหน่อยนึงเนาะบ่ต้องใส่น้ำลาย นี่ตัดภาพมาที่ ผู้ช่วยของเฮาพี่น้อง สะเลยเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง อันนั้นท่านเก็บไว้จักหน่อยเอาไปทิ้มเปลือกมันนะบ่ต้องโยนเข้าใจบ่
เข้าใจ
เข้าใจ <laughs> สิเอาไปทู่เนาะพี่น้องก็ต้องแกะ อันนี้มันยังไม่กิ้ง
พวกมัน
ต้องแกะพวมสาลี่ก่อนเนาะน้องเพิ่นว่า โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวซาฟาร์มก็ขออนุญาตไปแกะเปลือกแล้วก็สิมาเปลี่ยนทู่กับน้องเหมยกิ้งเนาะ นี่เลยพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอด คิวซาฟาร์มแล้วเนาะนี่ ฮอดคิวซาฟาร์มแล้ว เปลี่ยนกันเนาะเพราะว่าสาลี่มันแข็งพี่น้อง เปลี่ยนกันทู่ คล้ายๆกับบดสาลี่เนาะบดให้มันมุนแล้วก็ เอามาผสม คนกับน้ำตาลคันถ้ามันแห้งหลายก็ เอาไปป่นกับน้ำเนาะแต่คันถ้าประมาณนี้นี่แม่นได้แล้วพี่น้อง แล้วก็เอาใบตองมาห่อ หลังจากห่อแล้วเนาะก็เอาไปนึ่งพี่น้อง โอเคเนาะเดี๋ยวสฟาร์มก็สิขอตัวไปทู่ก่อนพี่น้อง โอเคพี่น้องนี่ แล้วเรียบร้อยหมดแล้วนี่ทั้งหมดก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวก็สิพากันเข้าไปในเฮือนเนาะไปคนอยู่ในเฮือนพี่น้อง เป็นแนวได้
เจ็บมือบ่ช่างแล้ว
โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวเข้าไปในเฮือนกัน ทุกคนเดี๋ยวน้องไมกิ้งเพิ่นก็เอาน้ำตาลใส่เนาะน้องเพิ่นบอกว่าซ้ำนี้ได้แล้วเนาะพี่น้องบ่ถ้าใส่น้ำก็ได้เนาะน้องเพิ่นว่า เดี๋ยวคนแล้วก็เอาใบตองมาห่อเลยพี่น้อง นี่เลยล้างมือแล้วบ่ล่ะ
ล้างแล้ว
นี่เลยนะพี่น้องคน เบิ่งบักหลายๆเนาะซอฟาร์มก็ทู่จนเจ็บแขนเมื่อกี้ก็จนเมื่อย ทู่ไปทู่มาเลยแต่ซ้ำนี้พี่น้องเบิ่ง กำลังปั่นเนาะพี่น้อง ปั่นไปปั่นมาเบิ่งดูน้อยแท้น้อยว่า
我就
ปลาเริ่มนี้แล้วไปคั่วกิน
น้อยแท้น้อยว่า เบิ่งอันนี้กะ คนนั่งเบิ่งพี่น้อง นี่เลยพี่น้องเตรียมใบตองแล้วเรียบร้อยแล้ว อ้าว <laughs> นี่พี่น้อง ใบตองก็จีกไปจีกมาแล้วก็หมด เบิ่งเนาะ เบิ่งน้องไว้กิ้งเพิ่น ก่อนใหญ่กว่าหันบ่ก่อนน้อยโพดบ่ นี่
ก็กินได้เลยกินน้อย
นี่เลยเนาะปั่นแล้วก็ห่อพี่น้อง พี่น้อง อธิบายเด้ เห็นอะไรน้องไมกิ้ง
เห็ดตามเปิ้นนะ
นี่ ปลุกใส่ หักไปทางล่างป่าบอกนะ โอเคแบบนี้เลยนี่ เบิ่งพี่น้องเลย ก่อนแรกเนาะ เราก็เอาไปนึ่งพี่น้อง นึ่งสุกแล้วก็แบ่งกันกินเนาะแม่กิ้ง
เดี๋ยว
นึ่งสุกแล้วก็เอาไปให้หมูกินนะ <laughs> เฮ็ดแซ่บๆคักๆนึ่งแล้วแล้วก็เอาไปให้หมูกินพี่น้อง
ทั้งหมดจุเอ็นได้อยู่นี่นะ
นี่เลยก่อนที่สองคิดว่าสิได้จากก่อนพี่น้องสำหรับผู้ใดเบิ่งมาฮอดนี้เนาะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกสาวฟาร์มได้เนาะว่าจากก่อนแล้วก็มาท้าเบิ่งสรุปนำกันพี่น้อง เดี๋ยวสาวฟาร์มก็สิไปห่อซอยน้องไมกิ้งก่อนนะ ไมกิ้งคิดว่าจากก่อนถ่ายไว้เบิ่งดู ประมาณจากก่อน
ประมาณว่าที่จะ10ก่อน
เอื้อยว่ากาย10ก้อน นี่ ไปเบิ่งนำกันเนาะ เอื้อยว่าได้20ก้อน
15โทรฮอแล้ว
โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะฟาร์มไปห่อซอยน้องก่อนเนาะ โอเคพี่น้องนี่ห่อเสร็จแล้วเนาะ
เจ็ดอัน
ห่อเสร็จแล้วนี่ให้น้องไมกิ้งเพิ่นจับมาใส่หวดแล้วก็นับเบิ่งนี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ใส่แบบนี้หน่วยนี่นะ ปิ้นขึ้น
หก เจ็ด แปด เก้า 10 11
12
13
10อันนี้หักมาทางผิว หักกลับไป 14ก่อนเนาะพี่น้องทั้งหมด ทู่จนหมดแห้งเนาะพี่น้อง <laughs> นี่เลย โอเคเนาะพี่น้องเนาะนึ่งข้าวต้มปลาไว้นี้ก่อนเนาะนี่เลย จากน้อยสุกแล้วก็มากินนำกันเนาะทุกคน นึ่งก่อนเนาะตอนนี้ก็นึ่งก่อนนำกำลังสิฟดแล้วนี่พี่น้อง โอเคเนาะทุกคนนี่เลย ขนม สาลีเนาะบ่แม่นสาลีเด้อสาลีเนาะ ขนมสาลีเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ เบิ่ง ให้น้องเหมยกิ้งเพิ่นเปิดมาเบิ่งปะโถนี่ ใส่ลายโพดเนาะพี่น้องออกมาอู้ขวัญ <laughs> นี่เลยพี่น้อง
หอมๆเด้อทุกคน
หอมหอมเนาะ นี่ น้องเหมยกิ้งเพิ่นก็บอกว่าหอมพี่น้อง นี่เลยพี่น้องเบิ่ง ซี่เนาะปักคักๆนี่ ซีมมึงดู น้องเหมยกิ้ง เบิ่งน้องซีมเบิ่งเนาะพี่น้อง เหนียว หอมเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บบ่
แซ่บ
หวานบ่
หวาน
ส้มกับที่เฮ็ดมาโดน 3-4 ชั่วโมงบ่
ส้ม
ส้มเนาะพี่น้องเบิ่ง นี่เหนียวๆใส่ เอื้อยชิมเนี่ย
ตักก่อนเด้อ
ว้าวพี่น้องนี่ แซ่บเนาะพี่น้องหวานหวาน มาเด้อทุกคน มากินขนมสาลีกับน้องเหมยกิ้งแล้วก็สาวฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ น้องเหมยกิ้งและสาวฟาร์มก็ขอตรงไปกินก่อนเนาะพบกันใหม่กับสำหรับคลิปหน้าเนาะขอให้อายเอ๋ยน้อง FC ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เอ๋ยฟาร์มกับน้องเหมยกิ้งเนี่ยเนาะสำหรับคลิปนี้ ก็ บ๊ายบายสบายดี
บ๊ายบายทุกคน
เปิดกล้องเลย